อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 21 ค่ะ
มันก็มี ไม่ใช่ไม่มีเพราะกลับตอนเช้ามันเย็นไง ยิ่งหน้าแล้งเนี่ยเยอะเลย
อันนี้เราคุยกันเรื่องแผงโซลาร์เซลล์ที่บนหลังคาค่ะ สำหรับโปรแกรมวันนี้ไกด์ก็พาเราไปที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่งค่ะ พวกเราก็ได้ทำการสักการะบูชาตามธรรมเนียม แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวกันต่อค่ะ
哎，你的箱子带上柱搞，别人带上柱，剩下摆的这点，你看，哦，那个地方。
วางไม่ได้เหรอน้องวางได้
这个佛像不能随便摄照的哈。
หลังจากนั้นไกด์ก็พาเราไปที่ห้างสรรพสินค้าค่ะ เพื่อให้พวกเราได้ช้อปปิ้งกัน ต่อจากนี้ไปก็เป็นรายการช้อปปิ้งยาวเลยค่ะ
เดิมถ่าย โอ้ยนี่เดินเดินเมี่ยงมาเลย <laughs> เดินเวียงมาเลยค่ะไกล ต้าไปไหนมา ฮะ
ของขายเยอะแยะเลยใต้ดินอ่ะ
โต เหรอ ถึงว่าหายกันไปเลย
ดูใหญ่ๆแบบนี้ไม่เห็นนะ
ไม่เห็น อ๋อมีตู้นี้อีกตู้หนึ่งเราก็มองหาใหญ่เลยเราเห็นแต่ตู้นี้ อะไรตู้ติดกันเลย เออ
มันมีเป็นรูป
เนี่ย ข้างล่างตรงทางเดินขายของเลยนะ
คิวเป็นนาฬิกา 100 กว่าบาททองแพง
เหรอ
เป็นแบบ รูปอะไรแล้วเป็นนาฬิกา
มันเป็นพลาสติกอ่ะ
100 กว่าบาท
นึกแล้วเห็นไหมว่าเขาต้องไปช้อปปิ้งกันเห็นไหมหายไปเลย
ไม่ ใต้ถนนนี่เป็น
เป็นร้านนะเนี่ย
ร้านค้าเงี้ยเลย
เหรอ
เนี่ยใต้ถนนเนี่ยร้านค้าหมดเลย
เหรอ ไม่มีไอ้นั่นเหรอไว้พร
ไม่มี
นี่เมื่อกี้นี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้เราเดินอยู่ข้างใต้นี่จริงๆเนี่ยนะ
เออ
ทั้งแถวเลยนะเนี่ยทั้งแถวเลย
เหรอ
อยากไปดูไหมจะถือกล้องไว้ให้มั่ง
มันแปลกนะรู้เปล่า
เออไปเห็นไหม
ฮะ
โอ้ยมาอย่างนี้มันน่าดูนะว่าเมื่อเมืองเราไม่มีใช่ไหมดูได้เนี่ยถนนเอ้ยอีกหน่อยก็มีแล้วนี่หว่าที่รัชดาเขากำลังทำใช่ป่ะ
ไม่รู้ดิ
ทางรถไฟไงใต้ดินอ่ะ
ตามเข้าไปไหม
ฮะเดินไปดิปะ เนี่ยต้องถ่ายเลย พอเสร็จก็เดินไปถ่ายใต้ดินให้เขาดูดิ
เออว่าเราจะไปถ่ายไง
ไปให้เดี๋ยว เอาไปที่ไป ถ่ายใต้ดินให้เขาดู
เดี๋ยว น้อง ถึงแล้วเหรอลงไป
เนี่ย ตรงนี้คือกึ่งกลางถนนนะ
เออ
นี่กึ่งกลางนะไม่ใช่ฟุตบาท
เออ ฮัลโหล เนี่ยขนาดคนยืนหน้าห้างยังไม่สวยเลย
ในห้างฝั่งนู้นบอกพีเอที่นี่หน้าตาไม่ดี พีเอบ้างพีเอที่นี่หน้าตาดีได้ พี่จะได้เข้าไปห้างฝั่ง
โรลี่เอะ
นี่นมถั่วเหลืองเอามาชงน้ำอ่ะ
ปลากล้วย ปลากล้วยเนี่ย อ๋อ แปดแปดแปดหน้าไม่ใช่หรอไม่ ปลากล้วยเออ ดีกว่า
8 หยวน
อ๋อนี่มีหลายๆอย่าง
ก็บอก
ปลากล้วย เออไม่มีบอกราคาเลย
8หยวนใช่ไหม8หยวน
8块钱。
哎，8块。
这种是8块，这种是8块6，这种是11块2，这种是12块4，
价钱不一样的。
对，因为它这个包装是不同的，克数也是不同的。
40 บาท
买几袋？请问你要买几袋？
80 บาทเนี่ยเหรอเฮีย
40 บาท8เหรียญ
这种比较厚。这种加工这样这个是400克的，这个是700克的，700克、400克的。
นี่
来尝一尝。
แบบไหน
这样一袋，这样一袋是吗？
นี่ไง
不一样，这个和这个是一样的，但是克数不一样，量是一样的。然后这个
อ๋อเป็นงั้นน่ะเหรอ
这样的是我们的赠品，送给您的赠品，可以拿一下，
连钱都没钱。
哎，送给你们好吗？8块6，8块6，这个8块6，一样的吗？哦不，这个8块，这个8块6，6块6换钱，哦，没有钱。不好意思，让你等一下。
是人是包啊？是人是包，是个人啊，好吧。
นี่คนนี้ด้วย บอกให้คนนี้ด้วย คนนี้ด้วย ยังไม่ได้เลย
好了，
เสีย
不客气。
บ๊ายบาย
โอ้โหทอนเยอะอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวเที่ยวต่ออีกนะ <laughs>
นี่
บายบาย ไป เพิ่มเผื่อเราแก้วหนึ่ง
มาน้ำอะไร
ไม่อร่อย
โอ้ไม่อร่อยเลย
ไม่อร่อยกินแล้วกินของเฮียแล้ว
ไม่นอนนี่อะไรวะเนี่ย
ตีนส้นตีน
ชิมเสร็จกูเดินหนีเลย
นี่ไงไกด์มานั่งอยู่นี่ เออมีขนมเปี๊ยะอีกแล้วเอิ้ม
ให้กระเจียว
เฮียเจอหนมอีกอะ
นี่เปียชอบ อันนี้เกียว
12 หยวนโลนึง12 หยวน
อะไรต้อง12 หยวน
เนี่ยโลนึงอ่ะ12 หยวน
ที่ฉันเห็นเขาให้ไป10 หยวนก็พอตังค์มันต้องเท่าไหร่
เราไม่ต้องเอาเยอะ
เพราะว่าอาจจะไม่อร่อยก็ได้
ก็เอาแบงค์เล็กๆให้เขามาแบงค์เล็กๆก็นิดเดียว ตอนแรก
จริงๆตัวสาวนะ เออควายเอาเท่าไหร่
2 ขีด
ก็มันบอกเอานิดเดียว
2 ขีด เนี่ย2 ขีด
一两一两啊，对了，
นี่เหลียงเขาบอกเขาว่าเอา 2 ขีดเนี่ย
一两多少？ไม่ใช่一两一两มัน10เนี่ยหรือเอา20 24
เอานิดเดียวก็พอไม่อร่อยเดี๋ยวไม่อร่อย
24 二两可以吗？这
เดี๋ยวเขาก็หยิบให้เต็มดอก
对吧？二两。นี่ว่ะ
สอง
นี่อะไรวะ
แบงค์นี้น่าเก็บไว้นะเฮียแบงค์ใหม่
มีเศษไหมนะที่หัวหน้าเก็บไว้ก็หัวหน้าเก็บไว้ เป็นไง อยากเก็บไว้ใช่ไหมใบเนี้ย เก็บไว้ป่ะ
สวยดี บาท
不要到2两，不要到2两，直接收回去啊，我在泰国啊，知道吗？啊，
สงสัยก็จะให้ซื้อเป็นกิโลเลยมั้ง
ไม่ก็จะให้ซื้อไม่ขายจะซื้อ2 ขีดไง2 ขีดมันไม่พอไงถ้าเราจ่ายในนี้ไปพอดีเลยแต่เราจะเก็บใช่ไหม
อ่า อ๋อ
เราก็บอกไม่ต้องถึงไง โอเค ลองกินมาลองกินดูลองกินดูถ้าถูกใจเดี๋ยวไปซื้อเพิ่มไปอีก
เนี่ยแค่นี้พอแล้ว กินแล้วปุ๋ยก็หอย
ก็หอยอ่ะ
เมื่อกี้ก็ขอก็ชิมตรงนี้ก็ได้ชิมเสร็จก็ไม่ต้องซื้อแล้ว
ไหม กินน้ำกินน้ำ
ไม่อร่อยเฮียน้ำอ่ะ กินในรถเราดีกว่า เนี่ยนมเนี่ยนมเป็นขวดๆเนี่ย นมอะไรอ่ะ
กลับไปถึงบ้านเธอซื้อกลับบ้านเหรอ
ไม่ซื้อกินอ่ะ
ฮะ นี่กล้วยอู เหรียญ50 7 บาท 50 ตังค์
ก็ไม่แพงอ่ะ ซื้อ
ลองดูไหม
ไม่เอานะ
เอาน้ำเอา
ลองชิมดูไหม
นมกินนมเลยกินไม่ได้เลย เป็นไง
โยเกิร์ต
เปรี้ยวๆเหรอ
โยเกิร์ต ช่วยกินหน่อยเลย โยเกิร์ต
มีเศษไหมซื้อข้าวโพดไป อุ้มอยากกินนะแต่มันหาไว้ไม่เอากินไม่เป็น
หากินยากนะ กินเถอะ
ฉันกินไม่เป็น โยกบบ้านเรายิ่งกินไม่เป็นเลย อ่ะอุ้มกินดิ
ไม่เพื่อนเขาฝาก
เบียร์เอาป่ะลูก เครื่องบินเอาป่ะ เอาเปล่าไม่เอาอ่ะไม่เอาก็ไม่เอา
ไม่แต่นอ
ลำนี้อะลูกลำนี้เอาป่ะเนี่ย อันนี้สีน้ำเงินนะ สวยเหมือนกันนะ เนี่ย อ๋อไม่เอาเหรอเออไม่เอาไม่เอา เบียร์ดูป้าเอา
แตงโมอ่ะนะ แตงโมอ่ะ แต่มันดูยังไงอ่ะ มันดูแห้งๆนะสันติ
อืม
มันดูไม่สด
โอ้ super mango เลย นี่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 
กะทิมีด้วย
นี่นี่นี่ทุเรียนก็มี
เออมะพร้าวกะทิ
เนี่ยไปที่บ้านเรา
เท่าไหร่15 หยวน อร่อยหรือเปล่า
ลุยก่อน
เออ แล้ว这样的这样多少？
这个17块，
ฮะ
17块。
17โอเคฮะ
อย่างนี้กินได้ไง
แถบนี้พวกไอ้นั่น แถบนี้พวกหมูอ่ะแถบนี้ผลไม้
อ๋อขนมจีนนะเอากลับบ้านมา
จักโลไหม
<laughs> ไม่เอาบ้า
พูดเล่น
คุณเล่นเหมือนกัน
แต่เส้นเบลอเลยบักเอฟเลย
เอาไหมเส้นใหญ่ไหม
ไม่อะ อันนี้เส้นเล็กนี่แหละเส้นเล็กนี่แหละเส้นใหญ่ ว่าแหละเขาก็กินกันอย่างอร่อยอร่อยนะ
อืม
24号的饭叫要来，起码都是27号、7几号。
20块。สั่งกันไหมอร่อยไหม
这个多少钱一斤？
16块。
เท่าไหร่นะ
是一个个。
可以了。
16，ไม่ต่อราคายังไม่ต่อราคา
ยังไม่ต่อราคา ไปเข้าไปเลยไป
ข้างในข้างใน ไม่เราจะให้คนถาม
คุณไปหา
หวาน
โลเท่าไหร่โลเท่าไหร่
หวานว่ะ เอามันนี่ครับ
มันก็หวานดีนะ
โลเท่าไหร่
ไหนอ่ะ
ถามมันยังเท่าไหร่
16 เหรียญ15 16 17 เหรียญ นะครับระดับเนี้ย
เนี่ยนี่ไงเห็นก็มีเนี่ยซ้ายมือ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วไม่เอาก็ดีแล้ว
ไม่เอาแล้ว เอาเปล่าจะซื้อไหนบอกเลยจะถามให้
6 5 30 80 บาท
เดี๋ยวไกด์ยังซื้อเลย
16 หยวนต่อ 1กิโล
ไกด์ก็กินเป็นนะ นี่โลนึงไม่ถึงหรอก
ไก่ก็มีบากเหมือนกัน
ถึงโลหรอ
ถ้าไม่กินก็ไม่อิ่มเหมือนกัน
โอ้ยดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
โอ้โหขาวดี
ตรงนี้คือห้องน้ำสาธารณะ
ไปขายได้
กำลังรออึ้มตุ่มเข้าไปใช้บริการ
วันนี้อำลาคุณหมิงแล้ว
อำลาละ
บายบายคุณ
โอ้เครื่องบิน
นี่ก็ห้องน้ำยังไง
เตรียมเครื่องบินมาเนาะ
ไกด์ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะ
สถานีรถไฟคุณหมิง
ตอนนี้มารออยู่ที่สนามบินคุนหมิงแล้วค่ะ รอไฟเดินทางกลับประเทศไทย
ไปจังหวัดไหนครับอุบลแล้ว
อีสานอีสานยโสธร
ยโสธร
ศรีสะเกษ